อ่ะแถมอีกสักหนึ่งข้ออันนี้ดีมากเลยรู้สึกประทับใจข้อนี้แบบ ประถมก็จริงแต่มันดีอ่ะ นี่ครับ n คือผลคูณของสูตรคูณแม่ 5 แล้วกัน จนถึง 2015 คำถามเขาคือเลขศูนย์สุดท้ายเรียงต่อเนื่องเมื่อเด็กคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วอะมีกี่ตัว เด็กๆเคยใช้ floor function ของ 5 แต่ตอนนั้นอย่าลืมนะมันเป็น n factorial อันนี้คือหมายถึงใครรู้สูตรลัดนะ แต่นี่ต้องระมัดระวังมันไม่ใช่ n factorial ไม่ได้ทำไงครับ ท่องสูตรคูณแม่ 5 ธรรมดา 5 1เป็นแต่ว่าไป เอาเฉพาะสีเขียวๆเนี่ยมี 403 ตัว ทุกคนได้เลข 5 ดึงออกไปเลย 403 ตัวจบแล้วนะ ยัง แล้วยังไงต่อครูอย่างนี้ครับ พอเด็กๆหาร 5 ออกไปแล้ว 403 ครั้งอ่ะ มันจะเหลือแค่ตัวที่สีเหลืองที่กูเมนแม่ไว้นะแต่ก็ยังมีเลข 5 อยู่นะ เพราะว่าตัวนี้ผลคูณก็เป็น 403 แฟกเนี่ยเด็กๆมาเริ่มใช้ floor function ตอนนี้ ใช้สูตรเลยได้เลยว่ามีเลข 5 กี่ตัวครับครู ใช้ bracket ก็คือการปัดเศษทิ้งนะ หารแล้วไม่เอาทศนิยม หารปั๊บได้ 80 หารปั๊บ อันนี้ 5กำลัง2นะลูกคือ 25เองได้ 16 อันนี้ 125 ได้ 3 อันนี้ได้ 0อ่ะไม่เอาไปแล้วจบ รวมๆแล้ว 99 ตัวครับทุกคน 99 ตัวเอา 2 ตัวนี้รวมกันแล้วได้มีเลข 5 ทั้งหมด 398 ตัว ทุกคน 398 ตัว ไม่ใช่ 502 ตัวขอโทษ 502 ตัวทุกคน 502 ตัวนะเลข 5 แต่เด็กๆครับ การเกิดเลข 0 สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยเลข 2 กับเลข 5 เด็กๆจะรีบตอบ 502 ตัวนะ เราไปนับ 2 ก่อนว่าในเนี้ยในผลคูณ n เนี่ยมีเลข 2 กี่ตัว ถ้ามีเลข 2 น้อยกว่าเลข 5 มันก็เอาเฉพาะจำนวนเท่ากับเลข 2 นะลูกนะ อย่าไปแบบมากมายขนาดนี้ ดังนั้นเราไปนับเลข 2 บ้าง ก็นับที่ไหนครู ตรงนี้เลย เพราะว่าตอนที่มันเป็นเลข 5 คูณเนี่ย มันไม่ได้มีเลข 2 หรอก หมายความว่าตอนที่เรามีเลข 5 อยู่เนี่ย ไม่ได้มีเลข 2 ลูก เลข 2 จะเกิดขึ้นจะเฉพาะช่วงที่มันมีเลข 2 นั่นแหละ อันนี้เราเหมือนกับเราดึงตัวร่วม 5กำลัง 403 ออกไปก่อน มันก็จะเป็นเลือกเท่านี้นาน เด็กๆเอาเฉพาะเท่านี้มาหาจำนวนเลข 2 ก็ได้เนี่ยครูว่าน่าสนใจตรงนี้นะงั้น floor function ของ 2 แล้วก็ 403 ส่วนด้วย 2กำลัง 2 อีกนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็บวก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 เรียบร้อยแล้วได้ 398 ตัวลูก ดังนั้นเลข 2 มี 398 ตัว แต่เลข 5 มี 502 ตัวเด็กๆครับ มันจะเกิดเลข 0 เท่ากับจำนวนตัวที่น้อยนะ เพราะว่า 2 ไปจับคู่กับ 5 ได้แค่นี้ตัว นอกนั้นก็ไม่ได้มี 0 อีกละคำตอบก็เลยต้องมี 0 ทั้งหมด 398 ตัว ข้อนี้ดีมากทั้งหมดทั้งประถมและม.ต้น.